สุดยอดเกมเอาตัวรอดใหม่สุดมัน เฮ้ยวัยรุ่น คลิปนี้เนี่ยสนับสนุนโดย Dog Bug Shop บริการเติม Robux ราคาถูกๆนะฮะ ดู rate ตรงนี้เลยถูกมากๆอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย และคลิปนี้เนี่ยก็ยังมีสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาอีกหนึ่งเจ้านะครับนั่นก็คือราวาบักนะฮะบริการขาย ไอ ดี ไก่ตันนะฮะในแบบ Blox Fruits นะครับแถมราวาบักนี่ก็ยังมีบริการเติม Robux ราคาถูกสุดคุ้มตอนที่นี่เลยครับและร้านสุดท้ายนะนั่นก็คือ Crystal Shop นะครับบริการกดผลต่างๆในแบบ Blox Fruits นะฮะแล้วก็กด game pass ด้วยนะครับแถมยังมีกดเพชรใน All Star Tower Defense นะฮะต้องที่นี่เลยนะครับ Crystal Shop ลิงก์ใต้คลิปเลยนะจ๊ะไปละขายของไปเลยก็ลุย เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับพี่อีกครั้งนะครับพี่โน้ตกับพ่อหนุ่มชุดขาวนะฮะกางเกงเอ่อน้ำเงิน นับตั้งแต่เปิดคลิปมาวินาทีแรกคุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับพี่ทำไม อี พี นี้พี่พูดน้อยจังเลยครับตอนต้นคลิปต้องบอกกันว่าพี่นั้นจะอยากให้คุณผู้ชมนะครับโฟกัสกับร้านเติม Robux ราคาถูกถูกสุดคุ้มไม่ใช่อะไรกูขี้เกียจพูดเยอะแล้วมันเจ็บคออยู่เนาะเอาละครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Decaying Winter นะครับคุณผู้ชมหรือว่าเป็นเกมที่คุณผู้ชมนะครับนั้นจะต้องป้องกันนะครับฐานจากศัตรูที่เข้ามาบุกนะครับคุณผู้ชม ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันจะมีเวลาให้กับคุณผู้ชมนะครับไปตามหาของต่างๆในแมปนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบคาตานะปืนยาหรืออะไรพวกนี้นะครับเอาไว้ป้องกันฐานนั่นเองนะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆสำหรับเกมนี้นะครับคุณผู้ชมเข้าเกมเลยดีกว่า
One hour later.
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาในเกมแล้วครับเนี่ยในเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมซึ่งเราจะต้องหาของนะครับมาป้องกันพวกโจรนะครับในตอนกลางคืนนะครับคุณผู้ชมซึ่งโจรเนี่ยไปโหดมากๆคือมากันเยอะมากๆนะครับนี่อ่านี่คือเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับมิสเตอร์จอห์นสวัสดีครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์จอห์นเองผมเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องการหาของของทีมเอาไว้ป้องกันฐานส่วนคนนี้เป็นมิสเตอร์ซาวาน่านะครับสวัสดีคุณมิสเตอร์ซาวาน่าครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ซาวาน่าผมมีหน้าที่ในการแจกจ่ายอุปกรณ์ยาให้กับทีมแล้วก็มีอุซึมากินารุโตะโอเคมาแล้วกูพูดเยอะไปเอาละเริ่มนะครับแล้วมึงให้ปืนกูมาแล้วทำไมไม่มีลูกโอ้โหทิ้งปืนมาไม่มีกระสุนนะฮะคุณผู้ชมไอ้มิสเตอร์อะไรนะกูจำชื่อไม่ได้ละกูจำได้แต่มิสเตอร์ซาวาน่าเนี่ยฮะเอากูตั้งมึงชื่อ บี หนึ่ง แล้วกันอันนั้น บี สอง อุซึมากินารุโตะ บี สาม ตอนนี้อุซึมากินารุโตะของเรามีอาการบาดเจ็บนะฮะที่ขาเขาทำให้เขานั้นเดินได้ลำบากมากๆนะครับคุณผู้ชมซึ่งเราต้องไปหาอุปกรณ์ยามาช่วยเขานะครับแต่ว่าตอนนี้คือเราไม่มีอาวุธป้องกันตัวเลยครับคือมีแต่หมัดเปล่าๆเนาะเพราะว่าปืนก็ไม่มีลูกแย่มากๆเฮ้ยอันนี้มีพลั่วเอา ขอได้ไหมกูขอพลั่ว เฮ้ยไปหาของชั้นอื่นก็ได้นะฮะอุ้ยเนี่ยเจอแล้วเปิดล็อกเกอร์อุ้ยเจอดาวกระจายแล้วก็มี เอ่อชุดปฐมพยาบาลเนี่ยฮะเดี๋ยวเอาไปให้อุซุมากินารุโตะเราหายไปไหนวะเนี่ยคือเอาจริงๆตอนนี้เราเป็นห่วงอุซุมากินารุโตะอุ๊ยใครโดนยิงวะน่ะ ใครโดนยิงวะ ชิบหายแล้วเป็นห่วงเพื่อนมากนะฮะไม่รู้ว่าเพื่อนจะเป็นตายไร้ได้ยังไงแต่อย่าต่อยไอไอถังนี่นะคุณผู้ชมเพราะมันคือเอ่อระเบิดนะครับ <laughs> ทำทำไม อยู่บ้านนะดีๆไม่น่าเอามีมาทรมานไม่ต้องละอุซุบกินารุโตะไหนไม่ต้องใช้แล้วยากูใช้เอง กูใช้เองนี่เออโอ้ยเดี๋ยวเวลาต้องมา save area นะครับคุณผู้ชมอันนี้มีอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นอะไรไม่รู้ลองปาเล่นก่อนอะไรอ๋อมันคือผ้าพันแผลเหรอ อ๋อมันจะเป็น bandage นะฮะโอเค แล้วก็อันนี้มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว กูหาอะไรมาไม่ได้เลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยนอกจากหมัดเปล่าเพื่อนมีอุปกรณ์ให้เราไหมอะโอ้โหมาแล้วโอ้โหมาหมัดเปล่าก็สู้ได้กิโลกิโลเออเออเออไอพวกนี้เป็นผู้ที่ใช้มีดนะครับคุณผู้ชมยังไม่ถึงพวกใช้ปืนให้พวกใช้ปืนเนี่ยกูต้องเพ่นละให้เพื่อนสู้อุ้ยเก็บไม่ได้อะเสียดาย มีมีดเต็มเลยนะฮะแต่เก็บไม่ได้โอ้โหเสียดายจังตอนนี้กลับมาในช่วงปกติอีกแล้วนะครับเกมนี้แม่งเล่นเพลินมากนะฮะชอบดิ่งชอบมากๆแต่ว่าตอนนี้ต้องหาอุปกรณ์กันไม่มีอะไรยังชีพเลยเราต้องไปกับเพื่อนนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าไปคนเดียวมันเสี่ยงเกินไปอ่ะอาจจะแบบโดนซุ่มโจมตีก็ได้เพราะว่าเราไม่มีอุ้ยนั่นไงพูดปุ๊บก็ ฮะ ฮะ อะไรเนี่ย เพื่อนเกิดอะไรขึ้นไม่รู้แต่ขอแล้วกันนะนี่นะ <laughs> ใส่ก่อนเลยขโมยขโมยขโมยเอาเอาเอาอุ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเกิดอะไรอะเฮ้ย อุ้ยผีเอาเฮ้ยมันมาได้ไงเนี่ย เริ่มตามใหม่กับทีมใหม่นะครับคุณผู้ชมรู้สึกว่าทีมนี้เนี่ยอุ้ยมีของครบมือเลยเป็นไปได้ยังไงเนี่ยอุ้ยมีปืนยี่สิบนัดด้วยโอ้โหสุดยอดสุดยอดทีม I love you อืม ในที่สุดกูก็มีปืนใช้กับเขาแล้วแม่งมืดแล้ว <laughs> ว่าจะออกไป survey สักหน่อยโอ้โห มืดพอดีเอาล่ะทุกคนวางกับดักแล้วครับคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้มืดแล้วเรามีปืนอยู่ยี่สิบนัดเราต้องดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าฝ่ายที่บุกเข้ามาเนี่ยเขาใช้ปืนหรือใช้มีดโอเคใช้มีดเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้อง save ลูกกระสุนไว้ไม่เออมาดิเออขวานทิ่มหัวเอาใช้ได้ครั้งเดียว Jesus เอาเลยเพื่อนเออฟาดมันเออเออนั่นละฟาดมันเออต้องแบบนี้ต้องให้ได้แบบนี้ดีวะ เอาละได้เวลาขึ้นมาหาของนะฮะไอ้ตรงนี้เป็นจุดที่กูตายตอนตอนที่แล้วนี่หว่าที่มันมีผีอะโอ้โห แม่งโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้อันนี้อะไรอะ เออเหมือนจะเป็นนี่นะที่โดบยาโอเค เป็นเหมือนจะเป็นอะดรีนาลีนนะครับแต่ฉีดแล้วมันไม่หายมันคืออะไรวะเนี่ยโอ้ยหนาวก็หนาวตอนนี้หนาวมากๆนะฮะอันนี้เจอระเบิดอะไรอ่ะเหมือนจะเป็นระเบิดแก๊สนะฮะอุ้ยสุดยอดเลยลองใช้ดู <laughs> ลองใช้ดูมีของมาก็ต้องลองใช้นะฮะไม่รู้มันคืออะไรอันนี้อะไรเนี่ยเป็นโอ้โหน้ำน้ำน้ำมึงมึงมึงวางยาพิษไข่มาเนี่ยตู้ล็อกเกอร์นะฮะโอเคเพื่อหาของข้างในนั้นแต่ตอนนี้ไม่น่าจะมี ไอ้ พวกผู้ก่อการร้ายนะครับอู้ไม่ก็เรารู้สึกอุ้ยทำไมเรามึนๆเรามึนๆไม่สบายคิดถึงเธอเพราะฉันคิดถึงเธอไงเลยไม่สบายโอ้ my god อุ้ยได้ไงเจออุ้ยได้ไงเจอแล้วอู้เต็มเลยนะฮะอันนั้นพวกนั้นไม่ใช่เพื่อนเรานะครับคุณผู้ชมมันคือเจ้าผู้ที่จะมาทำลายฐานเรานะครับเราต้องกลับไปก็ปุ๊บปุ๊บกลับไปป้องกัน แล้วนี่อะไรเนี่ยใครวางกับดักไว้วะเนี่ยโหดีนะกูไม่ขึ้นมาโดนระเบิดแน่นอนโอ้ยมา survey รอบนี้ไม่ได้เลยเลยนะฮะได้แต่อะไรก็ไม่รู้อุ้ยชิบหายแล้วหมอกลงแล้วอะ คือหมอกลงมันมันจะ มันจะแสบชิบหายแล้วครับกลับฐานเลยฮะอย่างด่วนชิบหายกูตายปะเนี่ยโอ้ my god กูเพิ่งได้ของมา เกมดี โอเคกลับมาเกิดใหม่ในรอบที่หนึ่งร้อยแล้วครับคุณผู้ชม กูตายง่ายถึงวันนี้กากชิบหายเลยกูเนี่ย ผิดเอาล่ะไปช่วยเพื่อนดีกว่า เฮ้ยไป เฮ้ยเราลองไปหาของเราไหมเราตายตรงไหนวะเฮ้ยเนี่ยเหมือนจะตายตรงเนี้ยเราอะเราเราของกูไปไหนวะเนี่ยเพื่อนเก็บไปแล้วแหละ อุ้ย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 ช่วยด้วย help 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 มึงยิงมึงตีมันสิอ้าวกูไปแล้วกูไปแล้วเออเออนั่นแหละเออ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 เอาไว้มีตัวนึงเออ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 ดีมากไหนดูของหน่อยสิ ดูของหน่อยสิ baby มีของเปล่าโตเก็บไปได้ขี้งกขี้งกแหวะโอ๊ย อ้าวอ้าว อ้าวโดนหลบกระสุนหลบหลบกระสุนโอ้โหไม่ก็กูเป็นโคตรเก่งเลย แม่งโดนหลบกระสุน The Matrix โอ้โหเข้าฐานแล้วครับเข้าฐานแล้วครับเอาละ ได้เวลาหาของจริงจังกันแล้วเนี่ยโอเคตอนนี้ของเกินใหม่เอ๊ะอ้าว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  help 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 โอ้โอ้ my god กูเต็มเลยอะไรเนี่ยโอ้โห อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งนะครับเก็บของก่อนครับขอบคุณครับอย่าพึ่งนะครับนี่เก็บของก่อนครับ เอออย่าพึ่งอย่าพึ่งเออมีคาถานะเยี่ยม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 อุ้ยมีปืน น่ากลัวน่ากลัวเอาละมึงกูไม่ดาบแล้วไม่กลัวแล้วอุ้ยใครอยู่ในไม่รู้ฟันหัวแม่งเออเพื่อนนี่มาโอ้ยไม่ไหวจริงๆโดบยาก่อนเลยเออ แล้วก็เราต้องขึ้นไปข้างบนโอเคเจอเหมือนกันเจอไอ้นี่ล็อกเกอร์ ที่ยังไม่เปิดหนึ่งตู้โอ้โหได้ขยะอีกแล้วเหมือนมันคืออะไรอ่ะบูปินเหรอหรือคืออะไรอ่ะอ๋อเนี่ยบูปินนะครับเอาไว้ craft ของไม่อ่ะไม่ชอบชอบเก็บของมากกว่า เอ๊ะเอ๊ะ bandage พันก่อนพันโอ้ยเฮ้ยใครยิงเหี้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยใครยิงอะไรวะอ๋อเพื่อนยิงตกใจหมดเพื่อนพันก่อนพัน bandage อุ๊บเออเยี่ยม นะฮะแล้วก็เจอขวานโอ้ my god ยังเท่เลยนะครับแต่ว่าเรามีคาตานะอยู่แล้วว่ามันเก็บไม่ได้โอ้โหเสียดายจัง เอ่อข้างล่างมีอะไรวะเนี่ย ตรงนี้มีระเบิดนะครับคุณผู้ชมโอ้โหโอ้เพื่อนโอ้โหเพื่อนมึงจุดอย่างงี้ โอ้โห เฮ้ยมันจุดอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะอย่าบอกนะเอาไว้เรียกศัตรูชิบหายแล้วไงต้องหาของละไปหาของก่อน ชิบหายเปิดเปิดอุ้ยอุ้ยหอกอุ้ยเท่มาก อุ้ยอยากได้อ่ะโอ้โหเอาไงดีอะทิ้งทิ้งทิ้งคาตานะ เออเก็บหอกเก็บหอกเออเอออุ้ยชิบหายอุ้ยทำไมเนี่ยหนาวจัดเหรอโอ้ย storm กำลังจะมาชิบหายแล้วต้องกลับกลับกลับด่วนกลับด่วนกลับด่วนนะฮะโอ้โหกูจะตายเพราะพายุตลอดดิ กูกูจะเลิกในเกมนี้แล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนแน่เรามีหอกแว่เราช่วยนายได้ละเออโคตรเท่เลยโคตรเท่ใจเย็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนน่าจะยิงเพื่อนของเพื่อนเหรอ เฮ้ยมันมาแล้วมันมีปืนด้วยรอบนี้เอาไงดีสู้ๆเออสู้เขาหน่วยแท้งกูไม่ไหวแล้วยาไม่มียาเลยมีแต่โดบไหนโดบหน่อยโดบฉีดเข้าเส้นเลือดอืมมามามาไอ้ฝัดมามาดิมาดิแม่งปัดไปมาดิเออเออมึงมาดิมึงมาดิอืมอืมอู้เยอะเยอะเยอะไม่เอาแล้ว เพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนโดนช่วยเพื่อนแทงโอ้ ไม่ก็หนีแล้วไม่อยู่ไม่อยู่แล้วโดบยายาหมดแล้วไม่มีโดบโอ้ bandage ด่วน bandage bandage ไม่มีเลยโอ้โหกูไม่มีปืนเนี่ยเขาด้วยเนี่ยที่สำคัญโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้มันยิงเข้ามาแล้วเพื่อนระวัง โอ้โหดูเดือดไหมครับตอนนี้เพลงดูเดือดมากอุ้ยอุ้ยมาทิมทิมทิมไอ้จัดโอ้เลยอ่ะ อ่ะมันยิงเข้ามาได้ไงวะเนี่ยแม่งทีมของเราพ่ายแพ้แม่งให้จบคลิปดีกว่าหงุดหงิด